เอาละครับผมก็วันนี้อยู่กับผม Hadas TH นะผมก็ อาจจะได้ยินเสียงลมหรืออะไรก็ตามแต่นั่นเองนะดูก็ เราผมจะมาเปิดโหวต2เกมเกมนี้นั่นเองนะครับก็ นี่ ระหว่างบังเกอร์ 16 กับ The Escape The Escape เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับก็ประมาณนี้ The Escape จะเป็นเกมแนวแหกคุกนั่นเองนะครับดูส่วน บังเกอร์ 16 เป็นเกมแนวผีนั่นเองครับก็ โหวตเปิดให้โหวตกันในคลิปนี้เพราะว่าผมจะเอาไป stream ในเย็นนี้เวลา1 ทุ่มนั่นเองนะครับก็ อาจจะได้เห็นอวตารใหม่ผมนั่นก็คือช่างมันยังไม่เห็น แล้วเดี๋ยวผมเข้าให้ดูเลยแล้วกันเนาะ อวตารของผมแป๊บนะ นี่ สักครู่ แล้วกูก็ต้องเปิดกล้องอีก เอ้ยเนาะ อาจจะได้ยินเสียงรถเลยนะเพราะว่าผมต้องปรับใหม่นั่นเองนะครับ สาคูนะสาคู นี่ก็แบบประมาณนี้นะครับ จะเป็นประมาณนี้ มันก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าผมปรับหันเร็วๆก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับผมก็ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ เอาละเอาแค่ประมาณนี้พอไม่ต้องเร็วเกิน นะครับผมขอใส่ก่อนแป๊บนึง อ๋อไม่ต้องใส่มันมีให้อยู่แล้ว นี่นะครับคุณดูก็จะเป็นตัวอวตารประมาณนี้นะครับ โอเคก็ผมจะเปิดให้โหวตนั่นเองนะครับก็ แบบ perfect perfect อะไรประมาณนี้นะครับก็ น่าทำไมมันหันไปอย่างนี้วะ โอเคก็ประมาณนี้นั่นเองครับก็ ส่วนใครที่อยากได้เกม ใครที่อยาก ได้พวกเกมฟรีนะครับก็เกมฟรี เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Epic Game นะครับไว้นั่นเองนะดูเขามีแจก Fortnite ด้วยนะดู Fortnite ใครอยากเล่นแนะนำมัน เพราะว่าผมติดงอมแงมเหมือนกัน <laughs> นะผมก็ ใครที่อยากเล่น Fortnite เนี่ยซึ่ง ขอคอมสเปคแรงๆนะครับผมก็ไม่แรงก็ได้คอมประมาณสเปคผมเดี๋ยวผมเปิด CPU Z ให้คนดูนี่เองเพราะว่า ใครที่เชี่ยวชาญเรื่องคอมมันก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะรู้อยู่แล้วว่าคอมผมมันไม่แรงเชี่ยอะไรเลยนะครับดูการ์ด CPU ก็จะเป็น CPU กากๆนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้หา stop คลิปเอานั่นเองนะครับ การ์ดจอก็เป็นการ์ดจอที่ไม่สามารถเอามาใช้ใน stream ได้เพราะว่า ใช้ใน stream หรืออะไรพวกนี้ได้เองเพราะว่าผมก็ใช้เป็นพวกของอะไรวะ ไอสัตว์กูลืมเลย โอเคก็ประมาณนี้นะผมก็ปากอาจจะพูดไม่ตรงเสียงนะเพราะว่าผมพูดเบานั่นเองนะครับก็ ลิงก์ผมก็จะเอาไว้ใต้คลิปนี้นั่นเองใครที่อยากได้เกมฟรีพวก GTA Ark Fortnite พวกนี้นั่นเองนะก็ เข้ามาโหลดกันได้นั่นเองนะคนดูใครโหลดไม่เป็นเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนเอาไว้หรือไปดูตามช่อง YouTube ต่างๆก็ได้นั่นเองนะครับใครที่อยากให้ผม ช่วยสอนโหลด Epic Game นั่นเองนะครับ เกมแจกฟรีจะมาทุกๆวันพฤหัสเวลา 4 ทุ่ม นั่นเองนะครับก็ใครที่อยากให้ผม stream เกม The Epic Camp ทุย Epic Camp มึงมายังไงสัตว์ช่อง Epic ช่อง Epic Time ไอสัตว์ช่องลิเอเขาพ่อง
เดอะเอสเคปิส
The Escape นะคนดูThe Escape ไม่ใช่ The Epic แม่งมายังไงวะ The Epic
เดอะเอสเคปิส
The Escape นะดู The Escape ให้กด1 The Escape กด1แล้วก็ back ไม่ใช่ดิไอสัตว์เอ้ย back อีกแล้ว บังเกอร์16กด2นั่นเองนะคุณดูเดี๋ยวผมจะ ดูแล้วผมก็จะเอามา stream ในเย็นนี้เวลา1 ทุ่มเจอกันนะผม bye bye さよなら。